โอ้โห ครับท่านผู้ชมเดี๋ยว วันนี้จะมาหาเลาะส่องเขียดส่องกบนะครับ แต่นั้นเห็นตาแล้วครับไม่รู้ว่าตาอะไร ไม่รู้ว่ากบหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลุ้นกันนะ เดี๋ยวไปดูตัวนั้นก่อนครับตัวนั้นมันจะใหญ่กว่า ฝนตกปล่อยๆนะครับ หมอบแล้วครับหมอบแล้วชมหมอบแล้ว หมอบแล้วครับหมอบแล้วเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมนู่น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  ดูกล้องจะเห็นหรือเปล่านะ เห็นไหมครับ กบครับกบครับ เห็นหัวนอกกล่องมันก็ได้ ข่าวก่อนเงยเงยขึ้นฟ้านั่น กบครับกบครับ เห็นไหมครับผู้ชม นี่ครับนี่ครับได้แล้วได้แล้วตัวหนึ่งมันมันครับคุณผู้ชม มัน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  นี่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  กบใหญ่กบใหญ่ ว้าว มันมันครับผมเห็นไหมครับผู้ชม นี่ครับนี่ครับได้แล้วได้แล้วตัวหนึ่งมันมันครับคุณผู้ชม มัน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  นี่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  กบใหญ่กบใหญ่ ว้าว มันมันครับผม ใส่ข้องไว้ครับ อืม ตัวแรกแหกมันครับ ท่านผู้ชมผมเห็นดำๆอยู่นู่นเมื่อกี้เห็นเห็นเป็นตาแดงๆผมคิดว่า น่าจะเป็นเขียด แต่พอส่องไปมาหันหลังให้เลยเห็นดำๆนะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ว่าใช่กบหรือเปล่า นั่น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  กบอีหลีพี่น้อง กบครับกบ มันจะกระโดดด้วย พี่น้องเห็นปะ หมอบแล้วหมอบแล้ว โอ้ กบตัวสวยเนี่ยท่านผู้ชม เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ครับ เห็นไหม เห็นบ่ นี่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  สวยครับสวย เต็มสองมาแล้วครับ ใส่ของไว้ครับ สวยงามครับสวยงามมัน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  อยู่ใกล้กันกับตัวเมื่อกี้ฮะ กบพี่น้องกบกระโดดแล้ว กบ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  ตะกี้นี่เห็นมันขึ้นอยู่ตรงนี้แหละ ส่องดูดีๆพี่น้อง อยู่ใกล้คลองด้วย มันจะกระโดดหนี เจอแล้วเจอแล้ว กบไงกบไง เจอแล้วเจอแล้ว ได้แล้วพี่น้องได้แล้วนี่นี่นี่ ตัวใหญ่เลย อาดลาดเลยพี่น้องโอ้ ตัวที่ถามเลยพี่น้องมันมันมัน ฮะพี่น้อง ไปกบตัวยังใหญ่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นั่นน่ะ นั่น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  ไปกบตัวใหญ่เลย อยู่ข้างสระนะนี่สระนะครับ นี่สระ มันน่าจะกระโดดลงสระแหละดูทรงแล้ว คือจะยากอยู่ครับจะได้มันนั่นไปแล้ว อ้าตัวใหญ่นู่นอีกตัวนึง โอ้ลงแล้ว เดี๋ยวต้องเอาเอารอบมาดักนะครับ มันฝนมันหยุดตกแล้วนะครับ มันตกพอจะเปียกๆนี่แหละตกไม่แรงมากเท่าไหร่ กบมันเลยไม่ออกจากสระนะครับ อยู่เลาะๆริมสระ น้องโอ้ กบกระโดด มองมองไม่ส่องไฟตามมัน โดดหนีเลยโอ้ โอ้บ่ทัน ไปจ่อย โอ้ บ่ทันพี่น้อง ไปแล้ว แหมตัวใหญ่ พี่น้องมาดูผม มองใจกล้าจากมัน สี่สิบเมตรนี่แหละ คือจะ เหมือนจะเห็นตากบอยู่แถวนี้ ผมไม่แน่ใจว่าใช่กบไหม เดี๋ยวเดินมาดูก่อน โอ้กบอีหลีนะ ไปทางไหนแล้ว หายเลยพี่น้อง โอ้ พี่น้อง เห็นกบบ่ เด้อ เห็นป่ะน้องกบนี่นี่นี่ หลังจากพลาดมาเยอะนะครับ ก็มาเห็นตัวนี้ไงตัวนึงเลย นี่นี่นี่ ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่เลย กบพี่น้องกบตัวใหญ่เลย อย่าโดดเด้ออย่าโดดเด้อ โคกกบโคกอยู่ในสวนไร่มัน เห็นบ่เห็นบ่ โอ้โห โอ้หมดลีลา โอ้ บ่ทันจ่อยโอ้ เสียดาย แม่ตัวใหญ่ โอ้ โอ้ย เลอะหมดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ กบตัวใหญ่เลย โอ้ โอ้ โอ้เปื่อนมือหมดเลย กุบเอาง่ายๆนะหมดลีลา หมด อยากให้พี่น้องได้ดูใกล้ๆนะ ส่องกล้องไปใกล้โพด กบมันตกใจมันเลยโดดหนีเนี่ย โอ้เสียดาย เปลี่ยนไปเลยพี่น้องเลย เปลี่ยนหมด พี่น้องพี่น้องกบกบกบ กบน้อยกบน้อย เห็นบ่พี่น้องกบบ่ อืม อันนี้จะไม่ให้พลาดเลยครับ จะไม่ไม่ลีลาแล้ว ใส่กล้องพี่น้อง อ๋อ จะไม่ปล่อยโอกาสให้ลอยนวลแล้วท่านนี่ อืม แต่ก่อนตะกี้นี่มัวแต่เล่น อยากได้ช็อตสวยๆภาพสวยๆนะครับ ก็อยากให้พี่น้องได้ดูนะครับชัดๆ ครบพี่น้อง เดินมาเมื่อกี้ไม่เห็นครับ อยู่ใกล้กัน ตัวสวยอยู่ นี่นี่นี่พี่น้องเห็นไหมเห็นป่ะเห็นป่ะ เห็นป่ะพี่น้องเห็นป่ะ อ๋อตัวสวยตัวสวย โอ้ตัวใหญ่ตัวนึงน่ะ จะมีสาตรงนี้นะครับน่าจะโดดลง อยู่ข้างสาอย่างนี้ไม่น่าพลาดถ้าจะโดดลง เดี๋ยวลองดูครับ เผื่อมันจะมองให้อยู่อยู่ให้จับ นั่นโดดแล้วเรียบร้อย หายเลย นู่นนู่นนู่นพี่น้องนู่นนู่นนู่น เขาไปดูทำกันเด้อว่ามันเป็นกบบ่นั่นน่ะ จักแม่นกบหรือ เคียงขากบ่ <laughs> หรือเขียดบ่ ถ้าเป็นเขียดก็เขียดใหญ่ เป็นกบก็กบน้อย ไปดูนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ๋อ อ๋อ ดูทรงแล้วคือจะเป็นเขียดใหญ่พี่น้อง โอ้ย โอ้บ่แม่น โอ้เป็นเขียดตะปาดพี่น้อง เนี่ย เขียดตะปาดถึงว่าทำไมตามันใหญ่แท้ อืม ป้า กบมันแค่นะครับ อยู่ในลอกคลองลอกสะ โดดลงคลองล้นหน้าหมด ก็จะเขียดหลายอีหลีพี่น้องเขียดเป็นตัวใหญ่ๆเลย ดินเหนียวก็ยังเหนียวพี่น้อง รองเท้าบูทนี่โอ้โห อย่างนักเลยแหละ เพี่นะ เพิ่งเอา <laughs> ดินเหนียว เต็มรองเท้าบูทเลยพี่น้อง นี่นะ ดินก็นัก
พอได้ครับคืนนี้ ครับกบตัวที่สวย นี่ครับน้ำหนักล่าสุด แปดกิโลนะครับ หัก อ่ากระชังไปก็ เหลือเจ็ดกิโลนะครับ กระชังกิโลหนึ่ง หมานๆครับมานี่ กบนะครับกบ
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นผลงานคืนที่สองนะครับ คืนแรกผมได้กบมาประมาณเจ็ดโลกว่านะครับ แล้วก็ได้กบมาเยอะแล้วนะครับ คืนที่สองก็เลยไปหาตั้งใจจะไปหาอึ่งนะครับ ก็ได้มาพอสมควรครับ เดี๋ยวเราชั่งดูนะครับว่าได้กี่โลนะครับ ข้างนอกตอนนี้ก็ยังฝนตกแรงอยู่นะครับผม นี่นะครับ นี่นี่นี่ อึ่งกระโดนครับ ฟลุกได้กบ มาสี่ตัวครับ มีใหญ่ๆกบใหญ่ๆเลยนะครับสี่ตัว กบโคกนะฮะ โน่ กบใหญ่ๆเลยครับ นี่อึ่งกระโดนนะครับ เดี๋ยวเราจะชั่งดูนะครับว่าได้กี่โล สามโล ก็หักกระชัง ไม้ไผ่ออกก็เหลือประมาณสองโลกว่า มาสองโลกว่าครับเกือบเกือบสามโลนะครับ กระชังไม้ไผ่มันกิโลนึง เหลือมันสองโลกว่านะครับ โอเคครับผมนี่ก็ หมานหมานครับอื่นกระโดนล้วนๆเลย สวยๆครับ
ครับท่านผู้ชมก็ หลังจากเมื่อคืนนะครับ ไปจับกบมาก็ ยังไม่ได้สรุปคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปคลิปกันนะครับ ว่าผมจะได้กี่ตัวนะครับ เมื่อคืนนี้ เดี๋ยวเรามานับพร้อมๆกันครับ ครับ ครับ ตัวใหญ่มาก หนึ่ง สอง สามโอ้ไอออก เจ็ด หักพี่น้อง สอง สิบสี่ ห้า อืม หก สิบเจ็ด สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้าตัวนะครับท่านผู้ชมทั้งหมด สี่สิบห้าตัว ประมาณ เจ็ดโลนะครับเจ็ดโลถ้วน เพราะว่ากระชังนี้จะน้ำหนักประมาณกิโลนึงพอดีนะครับ อันนี้เขียด ตายหนึ่งตัวนะครับ อันนี้อึ่งกระโดนครับ <laughs> ลงมาตัวหนึ่ง ออกไข่หมดเลยพี่น้องขังไว้กบเข้าคู่ครับเมื่อคืนไข่แก่แล้วกำลังจะออก ไข่ออกหมดเลย
แล้วหมดแล้ว
เนี่ย จับเมื่อกี้ไข่พุ่งออกเลยครับ สรุปก็คือได้ <coughs> สรุปก็คือได้สี่สิบห้าแต้มนะครับผม
ตาเมื่อกี้อก
ประมาณน้ำหนักประมาณเจ็ดโลครับ โอเคครับผมก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดถูกใจให้ด้วยนะครับผม ก็จะมีคลิปประมาณนี้นะครับคลิปช่องผมก็ หากินตามฤดูกาลนะครับจับตั๊กแตนหากบหาเขียดหาปลาประมาณนี้ครับ ครับก็คลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับผมครับสวัสดีครับ